ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับในการค้นหาความรู้นะครับ แหล่งความรู้โดยเฉพาะด้านการเกษตรมานำเสนอพี่น้องนะครับเพื่อให้รับองค์ความรู้นำไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้พามาเบิ่งการผสม น้ำยีสต์นะครับเพื่อที่จะ ทำหมักมันยีสต์เนาะ ก็คือเก่านะครับก็ใส่ยีสต์ก่อนโอ้ ดูนะครับอาจารย์เนาะอาจารย์หน่อยนะครับ กับพี่ก่อน ตัวนี้จะผสมประมาณสี่กิโลนะครับ ประมาณสี่ตันนะครับก็ต้องใส่ยีสต์ประมาณสี่ถุงถุงละกิโลได้ป่ะครับเนี่ย
ถุงละกิโลครับ
ถุงละกิโลเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนนะครับขั้นตอนของการ เพื่อนยังก่อนมักยีสต์บ่
เลี้ยงยีสต์ตียีสต์
เออตียีสต์ก่อนนะครับ ตัวนี้คือถังนะครับถัง
จะ จะเลี้ยงยีสต์ไปคืนหนึ่ง
เลี้ยงยีสต์ไว้ก่อนนะครับพี่น้องคืนหนึ่งนะครับ สมมติว่าเฮาเฮ็ด เฮาจะมักประมาณสี่ตันเนาะก็ต้องเลี้ยงยีสต์ประมาณสี่กิโลกันเนาะ
ครับใส่กิโลละตัน
ใส่กิโลละตันนะครับพี่น้องก็ ใส่ถัง ตัวนี้เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับถังสองร้อยลิตร อ๋อจะมักไว้ก่อนประมาณหนึ่งคืนนะครับ ฮอดมื้อเช้ากะ สั่งกากมันเข้ามานะครับสี่ตันเนาะเพิ่นก็จะมาส่งมื้อประมาณสี่โมงห้าโมงเช้านะครับเนาะ ทีนี้เราก็หมัก เย็นวันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าโมงกับหกโมงแรกนะครับ
เอาสี่กิโลเอาเออเอาสี่กิโล
กากมันสี่ตันนะครับใส่ยีสต์สี่กิโล น้ำตาลใส่แดงจักกิโล
ตามไส้แดงสำหรับเลี้ยงยีสต์ก็สี่กิโลครับสำหรับ
น้ำตาลอ๋อ
ยีสต์สี่กิโลก็ ตก หนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
หนึ่งตัวหนึ่งเขาใส่เองก็
จักถุงเลย
ห้า
ใส่ใส่ไปแล้วสี่สี่แล้ว
จะใส่จักถุงเหรอ
ใส่สี่ละ
พ่อพ่อก่อน
พอก่อนนะครับ อย่างละกิโลกันเนาะ ยีสต์หนึ่งกิโลน้ำตาลทรายแดงกันหนึ่งกิโลนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับกับประมาณร้อยลิตรเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็ ใส่ไม้ข้นนะครับพี่น้องเนาะ คนดูนะครับ คนคนคน เกิดฟอง ตอนนี้จะเริ่มได้กินนะครับกินหอมของยีสต์เนาะ กลิ่นหอมของยีสต์ขึ้นมานะครับกับน้ำตาลทรายแดง พยายามคนไปทางเดียวกันเนาะนะครับให้มันแตกนะครับ อันนี้นะครับพี่ก้อนนะครับพี่ชายนะครับ ที่ดูแลฟาร์มงัวเนาะครับเนาะเพิ่นกะกำลังนะครับ เตรียมน้ำหมักยีสต์เนาะ เตรียมน้ำหมักยีสต์นะครับตอนนี้กำลังข้นนะครับ เตรียมไว้หนึ่งคืนเนาะพี่ก้อนเนาะ
หมักไว้หนึ่งคืนครับ
เตรียมไว้หนึ่งหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเป็นฟอง
ครับ
เราต้องกวนดนมาครับพี่
ก็ ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ให้มันเข้ากันสักประมาณสักสามสิบนาที
ประมาณสามสิบนาทีเนาะ คนละยี่ห้อเนาะ
แม่นแม่นตัวนั้นมันเป็น อ่ายีสต์ที่สำหรับเขาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดขนมปัง
น้ำปัง อ๋อตัวนี้เป็นยีสต์ยังครับเนี่ย
ตัวนี้มันสำหรับไอ้เป็นเป็นยีสต์ที่สำหรับเขาหมักอาหารโดยเฉพาะ
อืมแต่ว่าก็ใช้แทนกันได้เนาะ
แม่นแม่นครับ
อ่า แสดงว่ายีสต์นี่ก็ได้ได้ทุกยี่ห้อเนาะ นะครับสามารถประยุกต์ใช้ได้
แม่นครับแล้วแต่
ตัวนี้นะครับ พี่น้องหลังจากที่เขาคนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
ยีสต์นะครับกับน้ำตาลทรายแดงเนาะก็จะเป็นฟองเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นฟองขาวนะครับกลิ่นหอม หอมน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กากน้ำตาลนะครับ มีแต่น้ำตาล ทรายแดงเนาะ
ครับ
เป็นฟองนี่นะครับ
อืม
ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็มาผสมน้ำเพิ่มอีกนะครับ เป็นส่วนผสม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูขั้นตอน การหมักยีสต์นะครับ พี่น้อง
นี่ก่อน
นี่นะครับ เราจะใส่ ปุ๋ยยูเรียนะพี่เนาะ
ครับปุ๋ยยูเรียครับปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรีย ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ตันละ
สามสามโลครับสามถุง
สามสามถุงเนาะเราเราจะหมักมันประมาณสี่ตันนะครับ
ครับ
สี่ตันแต่เราจะใส่ยูเรียประมาณสามกิโล
ครับ
เนาะ
ปกติเราจะใส่สี่แต่เราใส่สามก่อน
อ่าปกติค่าเฉลี่ยก็คือตันละกิโลนะพี่เนาะ
ครับ
รอบนี้เราใส่ แค่สามถุงนะครับ ผสมลงน้ำยีสต์เลยเนาะพี่เนาะ
เริ่มครับ ครับ เอ๊ะเราเราหมักนะครับ
ครับยูเรียนะครับ พี่น้องก็จะช่วยในการเพิ่มโปรตีนนะครับ โปรตีนให้กับ กากมันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นอะไรพี่
กากน้ำตาลครับ
ตัวนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับ
ครับ
กากน้ำตาลนี้ประมาณห้า ห้ากิโลนะครับต่อหนึ่งแกลลอนเนาะ
ห้ากิโลครับ
แล้วก็เทผสมเลยนะครับ ผสมลงไปใน กากมันนะครับ ยีสต์ที่เราหมักไว้เมื่อวานนี้นะครับ
อืม
หนึ่งคืนแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ใส่กากน้ำตาลลงไปนะครับ วันนี้เราจะใส่กากน้ำตาลแบบ เยอะหน่อยนะครับเราจะให้สักประมาณห้าแกลลอนแกลลอนละ ห้ากิโลนะครับ อันนี้เป็นแกลลอนที่สองนะครับ เราก็เทกากน้ำตาลลงไปนะ เป็นแกลลอนที่สองนะครับ กากน้ำตาลนี้ก็จะเป็นอาหารของยีสต์นะครับ
ครับ
ช่วยยีสต์ ขยายตัวเร็ว อันนี้นะครับเป็น กากมันนะครับมันหมักยีสต์นะครับที่เราหมักไว้แล้วนะครับตัวนี้ ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ อันนี้นะครับยังเป็นอาหารวัวได้นะครับ เป็นส่วนที่เรา นำออกจาก ถังหมักเนาะนะครับเรามาเก็บไว้ในถัง สองร้อยลิตรนะครับ ถังสองร้อยลิตร อันนี้ไว้ผสมอาหารให้วัวกินนะ หลังจากเท กากน้ำตาลแล้วนะครับเราก็ต้องคนเนาะ
ครับ
คนให้มันเข้ากันเนาะ
ครับคนให้มันเข้ากันก่อน
ก็ให้กากน้ำตาลนะครับมันละลายน้ำ
ครับ
ยีสต์จะได้ ขยายตัวดีเนาะ
ครับ
เหนียวไหมพี่
เริ่มแล้วครับนะ
รู้สึกเหนื่อยๆมือเนาะ
ครับ
นะครับมันก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยเหนื่อย นะครับเราต้องคนใช้ไม้คนนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงขั้นตอนของการขยายหัวเชื้อ น้ำหมักยีสต์นะครับ หลังจากที่เรา ผสมนะครับประมาณร้อยลิตรเนาะ ตรงถังนี้นะครับหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ หัวเชื้อนะครับยีสต์มันก็จะเดินประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็มาเติมกากน้ำตาลนะครับมาเกิน กากน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับเราจะขยายเป็นสี่ร้อยลิตรนะครับ ถังนี้ประมาณถังละสองร้อยลิตรนะครับ เราก็จะเอาหัวเชื้อออกมาก่อนนะครับ ตักหัวเชื้อให้เท่าๆกันนะครับ ให้อยู่ประมาณ ห้าสิบลิตรเนาะ นะครับ ตักหัวเชื้อที่เราหมักไว้แล้วก็เมื่อเช้านี้เราก็ผสม กากน้ำตาลนะครับ ลงไปเป็นอาหารให้กับยีสต์นะครับ ตอนนี้เราก็ตัก ตักออกจากถังที่หมักไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ตักให้มาเท่าๆกันเนาะ
ครับเอาครับ
หลังจากนั้นก็เอาน้ำมาเติมมาพี่
ครับ
เนาะ เอาน้ำมาเติมให้เต็มถังนี้นะครับ ก็จะเป็นถังละสองร้อยลิตรนะครับ ประมาณสี่ร้อยลิตร นะครับ เราจะใช้สำหรับ มันนะครับ มันที่เราสั่งมาประมาณสี่ สี่ตันนะครับ ตอนนี้ก็จะปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเนาะ ใช้น้ำสะอาดนะครับ เป็นน้ำที่ดูดจากบ่อบาดาลเรานะครับ เราก็จะเติมให้เต็มถังเลย เพื่อที่ใช้รอ มันหมักนะครับ กากมันที่กำลังจะเข้ามาประมาณสี่ตันนะครับ ไปทำไว้ประมาณ สองถังนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเตรียมนะครับ น้องพัดเนาะเป็นคนเอาน้ำใส่นะครับ ขยายหัวเชื้อ นี่ อันนี้ก็ประมาณสองร้อยลิตรนะครับ หลังจากที่เราขยาย ยีสต์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำเข้าไป ถังสองร้อยลิตรเนาะได้หนึ่งถังแล้ว เราจะทำประมาณสองถังนะครับ เสร็จจากถังนี้แล้วก็จะใส่ถังนี้ต่อนะครับ
เออข้างก็อันนี้อันไหนดีกว่ากัน
ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ ใช้บัวรดเนาะเราจะใช้ไว้ตัก
แม่
น้ำหมักยีสต์เพื่อรด
เอาไปเฮ็ดเห็ดบ่หรือเอาไป
แต่ว่าเทคนิคก็คือเราเอาช้อนนะครับ
ผมเคยเอามาเฮ็ดหลายพวกนะมันว่ากินบ่อุ่นท้องกินบ่ดี
ติดที่ปลายบัวรดนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรารดเนี่ยน้ำมันจะกระจายดี แล้วก็กากมันมันจะไม่ไปอุดตันตรง รูบัวรดนะครับ นี่เป็นภูมิปัญญา
แม่นครับปกติเขาเป็นเฮ็ดคือกัน
ชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ก็กำลังลงมัน นี่นะครับ กากมันก็เริ่มเอาเข้ามาในบ่อหมักแล้วนะครับ ทีแรกก็จะเป็นสีขาวเนาะ เราก็จะทำเป็นชั้นๆนะครับ นี่นะครับ ไม่หิวหิวเลย ตรงนี้นะครับเราจะตัก กากน้ำตาล ตัวนี้เป็นยีสต์นะครับ เราก็ตักมารดนะครับ
อยู่เสียหัวคน
รดเป็นชั้นๆเนาะ นี่นะครับให้ทั่ว นี่เจ้าต้องเฮ็ดให้มัน แบนๆนะเป็นสันๆเด้อ นี่นะครับ น้ำหมักยีสต์ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เกือบสี่สี่ตัน สี่ตันครึ่งเนาะนะครับ มันหมักยีสต์ เอามารดเอามารดนะครับ
สี่ห้าสิบปีเลยได้เลย
ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ เอา
สำเร็จสำเร็จ
ยังได้ครั้งหนึ่งนะเมื่อท่านเบิด ครั้งหนึ่งเดี๋ยว
ขั้นตอนสุดท้าย
กากมันนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน <laughs> ปิดด้วยผ้า
เอามา
ผ้าเต็นนะครับหรือว่าผ้ายางเนาะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้ายเราก็จะคลุมด้วยผ้าเต็นนะครับ ผ้าตัวนี้กันลมนะครับ เพื่อที่จะให้ยีสต์ มันเดินนะครับเดินเชื้อ อยู่กับกากมันนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณยี่สิบเอ็ดวันประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ก็เอามาให้วัวกินได้ ปิดปิดไว้เนาะกันลมนะครับ ปิดปิดไว้กันลมไว้ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ